ที่พระพุทธเจ้าจะทรงสอนในเบื้องต้นกับความอดทนนี่เป็นสิ่งที่สำคัญ เห็นไหมว่าในโอวาทปาติโมกข์เนี่ย คงจะสอนถึงความขันติ เป็นคุณธรรมที่สำคัญ ของนักปราชญ์ของบัณฑิตของนักพจน์ทั้งหลายต้องมีความอดทนก่อน เพราะฉะนั้นการเรียนหนังสือก็ตามกิจการงานเราต้องมีความอดทนนะ เพราะในบางครั้ง สิ่งที่เราได้รับมานั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เราได้ความพอใจ ถ้าเราได้ลาภได้ยศสรรเสริญสุขเราก็มีความพอใจ ไม่ต้องขันติเท่าไหร่ แต่ถ้าเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์อันนี้มัน มีความทุกข์ทรมานเนี่ยต้องอบรมจิตขันติให้มากทีเดียว แล้วก็มองว่ามันคงจะเป็นธรรมดาของโลกเนี่ย ที่ธรรมโลกธรรม เป็นของคู่กันมีทั้งฝ่ายที่เป็นสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ ความอดทนนี้ถ้าเราฝึกได้ ผ่านไปได้ จิตก็จะมี กำลัง นะมีกำลัง อดทนต่อความโลภอดทนต่อความโกรธอดทนต่อความหลง ก็ทำให้เกิดความสงบขึ้นมาได้อยู่ในศีล เมื่อเรามาฝึกจิตยิ่งขึ้นไปแล้วใช่ไหม บางทีเรามาทำบุญทำทานเดินทางมาใกล้มาไกล เรามาฝึกจิตใจก็ยากลำบาก บางทีจากบ้านมาสี่สิบนาทีก็มี บางแห่งก็ขับรถมาเป็นชั่วโมง บางแห่งก็นานๆมาครั้งหนึ่งก็มาจากทางไกล สองร้อยกิโลสามร้อยกิโลนอกจากมาต่างประเทศก็มาก ก็ต้องอดทนกันเพื่อจะแสวงหาซึ่งธรรมะนั่นเอง แต่เราย้อนกลับไปว่าคนยุคสมัยก่อนนะมีความอดทนมาก ในการเดินทาง ต้องใช้เดินทางด้วยเท้าหรือด้วยเกวียน ด้วยช้างด้วยม้า เดี๋ยวนี้การเดินทางก็สะดวกขึ้น แต่ว่าใจคนก็ก็ร้อนขึ้นอยากให้มันเร็วขึ้นไปอีก ความอยากให้เร็วขึ้นไปอีกก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมายทีเดียว เราก็ย้อนไปว่าในสมัยก่อนโรคระบาดทั้งหลายก็มี ยาไม่มียารักษา แต่สมัยปัจจุบันก็ยังมีโรคอีกบางอย่างที่ไม่ยังไม่มียารักษา นี่โลกเจริญไปทางด้านวัตถุ แต่ไม่ได้เจริญทางด้านธรรมะ ถ้าวัตถุเจริญมากก็ว่าโลกมันก็มืดมาก ใจคนก็จะมืดมาก สิ่งใหม่ๆที่มนุษย์ ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำลายสติสมาธิของเรามากขึ้นไปอีก ยิ่งเป็นเด็กก็รับรู้ข้อมูลข่าวสารแล้วไม่มีสมาธิอะไรเลยไม่มีสติ จิตก็จะวิ่งไปกับโลกนี้ อารมณ์ทั้งหลายไปหมดโอกาสที่จะฝึกจิตให้ตั้งมั่นมันก็น้อยลงมาอีก มันจิตตั้งมั่นน้อยลงมาโอกาสที่จะเข้าใจธรรมะ มันก็น้อยลงไป รับรู้อารมณ์รวดเร็วมากขึ้นไปอีก แต่ว่าทางโลกก็ถือว่าดีและมีความฉลาดขึ้น แต่ที่สูญเสียไปก็คือความสงบของใจ ใจเรานี้ถ้าไม่มีปัญญาเรารับรู้อารมณ์มามากๆจิตก็หลงอารมณ์ไปหลงโลกไปแล้วมันก็วุ่นวาย ยินดีไปยินร้าย ความโกรธก็เร็วความเกลียดความกลัว ความรักความชังมันรวดเร็วไปหมด เห็นไหมว่ามันเป็นอันตรายต่อจิตใจทั้งนั้นนะ เราจะต้องมาฝึกจิตกันให้มาก ให้จิตมีความรู้ ให้จิตมีความเข้าใจ แล้วที่เราจะไม่ปล่อยเวลาการเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยที่เราไม่ต้องไปรับรู้ข้อมูลข่าวสารอะไรมากมาย ให้มาให้อาหารกับใจบ้าง การที่รับรู้ข้อมูลข่าวสารมากมายนั้น ไม่ใช่เป็นอาหารของใจ มันเป็นอารมณ์ ยิ่งมีมากก็ต้องการมากขึ้นไปอีก ใจก็ยิ่งวุ่นวายขึ้นไปอีก เมื่อเรานั่งสมาธิไม่ได้เราก็เบื่อหน่ายในการปฏิบัติความอดทนก็น้อยลงไปอีก ก็ทำให้เราปัญญามันน้อยลงไป ในทางธรรม เมื่อเรารับรู้อารมณ์อะไรเข้ามา ใจเราจะวุ่นวายสิ่งที่เราได้มาเราก็ดีใจ ดีใจมากขึ้นไปอีก เสียไปก็ทุกข์มากไปอีก นี่เราก็มาภาวนาว่าสิ่งที่ เราได้มาแล้วเนี่ย มันก็จะเสื่อมกันไปนั่นแหละ เห็นไหมเราเกิดมาเด็กๆหัวใจก็เต้นเต้นเร็วเต้นเร็วต่อมาก็ช้าลง แต่หัวใจเราเต้นทุกครั้ง ก็แสดงว่าการเต้นนั้น น้อยลงไปอีกหนึ่งครั้งเหมือนกัน เราหายใจเข้าครั้งหนึ่ง ลมหายใจที่เหลือก็น้อยลงไปอีกเหมือนกัน เราก็ต้องคิดพิจารณาว่าเราควรทำอะไรไว้ ไม่ให้มีภาระไม่มีความกังวล ต่อใจของเรา พร้อม อยู่ก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยความมีสติปัญญา ถ้าถึงกาลเวลาที่จะจากไปแล้วก็ไปด้วยใจที่ พร้อมด้วยบุญด้วยกุศลที่เราทำไว้แล้ว เราก็ต้องสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้จะมาทานศีลภาวนาให้มาก นี่สิ่งที่มันจะทำลายความดีของเรากับความหลงนี่ หรืออบายภูมิอบายมุข ปากทางแห่ง ความที่ไม่สบายเช่นว่าการเล่นการพนันดูการละเล่น เที่ยวกลางคืนคบคนชั่วเป็นมิตรทั้งหลายเนี่ย ทำให้เราขาดสติปัญญา ความเป็นมนุษย์เราก็ตกต่ำลงไปด้วย เป็นทางที่จะสู่ความไม่สบายเหมือนกัน งั้นเราจะต้องมาคบกับใจของเราที่เป็นบัณฑิต ทั้งภายนอกภายในทั้งคนข้างนอกก็เป็นบัณฑิตใจแล้วก็เป็นบัณฑิตด้วยอันนี้จะเป็นมงคล ชีวิตที่สำคัญในข้อแรกเลยที่พระพุทธเจ้าเทศสอนว่า อย่า ไม่คบคนพาลหนึ่งคบบัณฑิตหนึ่ง บูชาบุคคลที่ควรบูชาหนึ่งเป็นมงคลของชีวิตอันสูงสุด บูชาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ผู้ที่มีคุณงามความดี ต่อเราบิดามารดา อย่างนี้เป็นต้น นี้จะเป็นทางแห่งความเจริญความรุ่งเรืองแก่เรา นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามีภาระมีหน้าที่อะไรก็ให้ทำนักเรียนก็ต้องเรียนให้มันได้เรียนให้มันดี แต่ว่า อย่าไปทุกข์กับการเรียนมากไปอีก มีความปรารถนาได้ความตั้งใจได้ต้องพร้อมด้วยปัญญา เพราะเราเป็นชาวพุทธเราต้องมีปัญญา ทำการงานก็ตามก็ทำด้วยความ เรียบร้อยด้วยความมีสติ ที่รอบคอบไม่เสียหายทำด้วยปัญญา ส่วนทำดีจะได้ดี มันก็เป็นอยู่แล้ว แต่ว่าทำดี ทุกคนนี้มันก็ได้เป็นเงินเป็นทอง เป็นตำแหน่งหน้าที่อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง นะอีกอย่างหนึ่งแต่ทำดีได้ดีนี่ดีอยู่แล้ว บางทีเราจะคิดจะทำดีทำไมไม่ได้ดีล่ะ ความดีมันไม่ใช่ เป็นทรัพย์สินเงินทองความดีมันเป็นคุณธรรมที่สำคัญ ที่บริสุทธิ์ นั่นเอง นั่นจึงพยายามให้สร้าง บุญสร้างกุศลเอาไว้ให้มันกันมากๆทีเดียว ยิ่งการภาวนาทำใจให้สงบนี้แหละ เป็นสิ่งสำคัญ เราสร้างบ้าน สร้างเรือน ก็ให้น่าอยู่น่าอาศัยสะอาดสะอ้านทั้งนั้นเสื้อผ้า ทั้งหลาย เราก็มีความสุข ในการสร้างภายนอก แต่คนเราไม่ได้มาสร้างใจ ต้องสร้างใจ ดวงนี้ให้มากให้ดีให้อาหารกับใจ บุญกุศลเป็นอาหารของใจยิ่งตั้งทำสมาธิ มันจะยากมันจะลำบากแต่ฝึกเอาไว้ บริกรรมภาวนารู้ลมหายใจเข้าออกจนลมหายใจนี้ก็ น้อยลงไปจนจิตสงบนิ่ง เป็นสมาธิขึ้นมาได้ จะได้มาเรียนรู้ถึงธรรมะถึงความเปลี่ยนแปลง ของสังขารร่างกายที่มันเปลี่ยนมาแล้วอีกหนึ่งปี อายุเราก็มากขึ้นอีกหนึ่งปี การเวลาที่เราเหลือในโลกนี้ก็น้อยไปอีกหนึ่งปี เกิดปัญญาขึ้นมาเข้าใจว่า สรรพสิ่งทั้งหลายมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นธรรมดา อันเป็นธรรมะที่ พระสาวกท่านได้รู้ธรรมเห็นธรรมนั่นแหละ พวกเราก็เรียนรู้ได้ สร้างใจของเราให้เข้าใจได้ ถ้าเราไม่สร้างใจให้แก่เราใครจะมาสร้างให้เราล่ะ มันซื้อกันไม่ได้ คนนี้สร้างใจได้งดงามแล้วเอามาขายก็ไม่ได้ เราต้องทำเอง แม้แต่สุขภาพร่างกายก็ยังซื้อขายกันไม่ได้เลยใครอยากให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ต้องสร้างเองทำเอง มันเห็นได้ว่าอย่างอื่นเราจะมีพร้อม สิ่งที่ขาดก็คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายต้องพยายามเคลื่อนไหวให้หัวใจมันเต้นแรงเลือดสูบฉีด แต่การออกกำลังทางจิต ไม่ใช่คิดมากต้องหยุดความคิด หยุดความนึกความปรุงความแต่ง จิตถึงจะมีกำลัง จิตจะมีกำลัง เราก็ต้องมาฝึกจิตให้หยุดคิดหยุดนึกปรุงแต่ง ถ้าจิตยังคิดนึกปรุงแต่งอยู่ก็มาบริกรรมภาวนาพุทโธธัมโมสังโฆ หรือจะพิจารณากายนี่ เป็นกองดินน้ำไฟลมก็ได้ตามเราถนัดนะ เจริญเมตตาภาวนาก็ได้ อุบายวิธีทั้งหมดนี้เพื่อให้จิตมันนิ่งสงบ เพราะจิตที่ไม่นิ่งไม่สงบรับรู้อารมณ์แล้วมันวิ่งไปตลอดเวลาเลย เห็นไหมเราสังเกตตั้งแต่เช้าตื่นขึ้นมา จิตก็คิดจะนึกก็ปรุงก็แต่งมาแล้วทั้งดีบ้างไม่ดีบ้าง ถ้าเราควบคุมไว้โดยการบริกรรมและการพิจารณา นะ จิตก็จะสงบเข้ามาได้ อันนั้นเป็นการฝึกจิตสร้างจิตสร้างบ้านให้กับจิตของเรา ให้อาหารกับจิตใจของเรา สร้างบุญสร้างกุศลเลยนี่เราต้องทำเอง ควบคุมกายวาจาไว้ด้วยศีล ควบคุมจิตให้เกิดสมาธิ และพัฒนาสู่ปัญญาให้ได้ ในวันนี้ก็จะเป็นวัน สุดท้ายแห่งปีละ อย่างไรก็ตาม หนึ่งปีที่ผ่านมานั้นน่ะ เรามีทั้งความชอบความชังมีทั้งความโกรธความพยาบาท ก็ให้มันผ่านไป ให้มันผ่านไปกับกาลเวลาที่มันผ่านไปทุกอย่างผ่านไป สิ่งที่ไม่ดีแล้วก็มาเป็นบทเรียน ที่จะพัฒนาจิตของเราให้มันดีขึ้นไปอีก สิ่งที่เราขาดเช่นว่าเราขาดพรหมวิหารสี่ข้อไหน ขาดเมตตาเราก็เพิ่มเจริญเมตตากัน ขาดกรุณาเราก็เพิ่มมาฝึกจิตให้เรามีกรุณา มีอาสาธุพอยินดีเรียกว่ามุทิตา เห็นใครได้ดีก็สาธุอนุโมทนา นะสาธุอนุโมทนาในความดี เขาได้ดีไม่ใช่ว่า เราจะเสียความดี ถ้าเขาได้ดีเราอิจฉาเขาเราจะเสียความดีไปโดยเปล่าประโยชน์ ไม่เกิดประโยชน์กับเราเลย แต่ถ้าเราสาธุกับเขาด้วยพอยินดีแล้วก็มีความสุขด้วย อืมหมายความว่าเป็นลูกเป็นหลานเป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องกัน นั่นเอง แต่ถ้าเรามีแต่ตัวตนของเรามันมากเกินไป ก็เกิด จิตที่ไม่ดีไม่ปกติ เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาจึงต้องฝึกเจริญในพรหมวิหารสี่นี้ ให้มันแคล่วคล่องว่องไว สมาธิที่ได้จะรักษาไว้ได้ ด้วย ขันติ ด้วยพรหมวิหารสี่นี้เองสมาธิจะตั้งมั่นและปัญญาเกิดขึ้นมา แม้การทำความดีของเราเนี่ยทำกัน บ่อยๆมากๆเข้าจนมันอิ่มนะ ทำจนมันอิ่มใจสุขใจเมื่อเราทานอาหารที่รสอร่อยนะอิ่มใจสุขใจขึ้นมาแล้วนะ การทำความดีก็เหมือนกันระลึกถึงความดีก็ยิ่งอิ่มใจขึ้นมาอีก ยันตลอดทั้งปีที่ผ่านมาอะไรก็ตามผ่านมาแล้วก็ให้ มันผ่านไปพัฒนาให้ดีขึ้นมาอีกในปีข้างหน้าที่จะมาถึงอีกไม่ ไม่นานนั่นแหละนะเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ ตั้งใจกันเนี่ย มาสร้างคุณงามความดีกันเนี่ย ส่วนมากแล้ว พยายามอย่าให้ใจของเรามัน ออกไปนอกทาง ให้มันอยู่ในทางไว้ ในทางใดที่เป็นศีลธรรม ละเลิกอบายมุข ให้ตั้งอยู่ตั้งมั่นอยู่ในความดี ในทานศีลภาวนามีคุณธรรมที่ดี ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ เราก็จะมีอะไรที่มันใหม่ขึ้นมาพัฒนาใจให้มันดีขึ้นไปกับเก่า ถ้ามันใหม่แต่ปีแต่ใจยังเหมือนเก่าหรือใจมันแย่กับเก่า มันก็ไม่มีความหมายอะไรหรอก เราจะได้อะไรภายนอกของใหม่ๆมัน วัตถุข้างนอกใหม่ๆเดี๋ยวมันก็เก่าถ้าใจนี่จะมันคุณค่ามากนะต้องมาทำให้มันใหม่ขึ้นมันดีขึ้นกว่าเก่าเป็นของประเสริฐ ที่สุดเลยก็คือใจดวงนี้ ถ้าเราพัฒนาให้เกิดความบริสุทธิ์ผ่องใสได้ นะให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน ก็มีความสุขความเจริญนะเจริญพร